เอาละครับวันนี้เราก็ได้กลับมากันอีกแล้วนะครับใน Blox Fruits นะฮะและครั้งนี้ผมจะลองมาหาดาบ ดาบเรนโกคุต่อนะฮะ มา แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเดินทางไป โดยยาวไกลนะฮะ เออแต่จริงด้วยนะทุกคน ผมผมว่าผมกะว่าผมจะลองไปสุ่มผลก่อนหนึ่งครั้ง ครั้งผมไปล่าบอสหนึ่งตัวก่อนนะฮะบอสผลสปริน คือตอนนี้ผมใช้พระนะครับผมหาคนช่วยทำพระตื่นอยู่ฮะ ผมผมขอเพื่อนช่วยช่วยแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะช่วยตั้งแต่ตั้งเมื่อไหร่นะฮะ ฮะงั้นผมก็เลยเลยรออย่างเดียวฮะมีแต่การรอนะรอคอยมัน มาตั้งนานยังไม่ได้อะไรเลย โอ้ทำไมมันแหลกขนาดนี้ทุกคน โอ้โย่ เนี่ยแล้วแล้วลองดูนะว่าบอสมันจะเกิดไหม เฮ้ยเกิดเกิดอุ้ย ฮะโดฟามิงโก้ เฮ้ย เพิ่งรู้ความลับ โอ้โอเคในเมื่อบอสโดฟามันเกิดนะฮะ ผมจะเดี๋ยวผมจะลงไปจัดการ รู้แล้วทุกคน ผมรู้แล้วห้องลับของโดฟามิงโก้โก้ตัวจริงคืออันไหน ปองชึกชึกปอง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 แล้วยังก็มอมต่อ อย่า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  ปุ้มหลบหลังฮะหลบปุ้ม ยังก็มอม ปุ้มแล้ว ยังก็มอมปิดท้าย เออเออได้ตังค์ละ แล้ววับกลับไปที่คาเฟ่ต่อนะฮะ ผมต้องรีบต้องรีบไปฆ่าโดฟาก่อนเลย ก่อนที่จะมีใครไปฆ่า หรือว่าผมผมสุ่มผลก่อนดีกว่า เออลองใช้สูตร ลองลองหาสูตรใหม่ๆดู โป้ม กระโดดไม่ถึงอ่ะกระโดดสูงไม่พอ โอ้ยโย โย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  โอ้ย ที่จริงมันสูงพอแหละนะ แต่กระโดด กระโดดไม่ได้อ่ะไม่ถึง กระโดดสูงพอแล้ว ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์กด เรียบร้อย เรียบร้อย อืมรีบรีบมาเก็บกล่องก่อน ก่อนที่จะมีใครมาโด้ของไป รีบรีบเลยรีบ เออ ข้างบนมันคืออันนี้นะผมรู้ เนี่ยโดฟา เลือดหนึ่งพันอย่างนี้ใช่เลย ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ ตึ๊ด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  ตึ๊ดแล้วอ้อม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้ว เออ ล่างสองฮะล่างสองโดฟามิงโกล่างสอง ปุ้ม ปาต้องโกล่างสองฮะปาต้องโกล่างสองมาสู้กับผลพระ โอ้เรียบร้อยพระแตก แต่ปาต้องโกชนชนะเดี๋ยวครั้งนี้ นี้ ปาต้องโกต้องแตก เพราะพระอาจเอาจริง ก็ผมคือผลพระไงล่ะเอ้ยเอ้ยอย่า อย่าอย่าอย่ารีบรีบเร็วเร็ว มันรีเลือดแล้ว ในเมื่อมันรีเลือดใช่ไหมมันก็จะต้องโดนตบ ตบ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  ปุ้มสิกสิกลบ ปุ้มสิกสิกปุ้มปุ้มปุ้มรัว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  หนีอ่ะหนีอ่ะหนีอ่ะ หลบอย่างเดียวฮะ หลบ skill รีเลือดก่อน เออหลบหลบ เดี๋ยวหลบ ตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบตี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  โอ้ ตึกตึกตึกโอ้ ตึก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  ตึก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  ตึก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  ยังดีหลบทันหลบทันฮะผมหลบทัน โอ้ม เขา ไปสเต็ป บุ้มบุ้มบุ้ม แล้วหนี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  หนีฮะหนี โอ้ชิ เธอโดน skill ไม่น่าโดนเลย อย่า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  มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วย่า โคตรมัน เกือบผมเกือบตุย โอ้ เกือบตุยแล้ว ผมเกือบตุยแล้ว ส่งผลขอผมดีๆด้วย เฮ้อเออ ผลยางฮะ เก็บได้เออ หายังดี เก็บได้ก็บุญละ นี่ผมผมมีผลยางอยู่ในตัวเรียบร้อย และผมก็ได้เวลาไปตบบอสแล้วแหละ ยายา โอ้โอ้ปล่อยให้พวกนี้นั้นมันตบกันไป ผมไม่สน ปล่อยให้มันตบกัน ในเมื่อตอนนี้เลือดมันน้อยแล้วก็ตบไป ยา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 บินบิน บินไม่ขึ้นฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้แสง ผมที่อยากใช้แสงเอาไปกินพระนะฮะ ไม่ได้ เออ เอ้ยรีบรีบพุ่งไป อ๋อแต่การที่จะล่าเจ้าผมต้องรอจนกว่าผมจะได้พระตื่นนะ กว่าผมจะได้ทำ challenge ล่าเจ้าเนี่ยมัน มันจะต้องนานมากเลย นานแบบโคตรโคตรนาน เอ้ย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  แต่แต่มันมีเกาะเนี้ยมันมีหีบสมบัติลับด้วยนะ ที่ยังไม่มีใครรู้หรอกมั้ง เออแต่บางคนอาจรู้แล้วแหละ แต่ผมต้องไปเกาะเกาะนั้นก่อน เพื่อดาบเลนโกคุ เร็วเร็วเร็วไปไปไป ถอยหลังเข้าไป อืม เอาให้ speed เลย speed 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 เร็วเร็วไม่ใช่ไม่ใช่ speed speed นะไฮโซ speed ไม่ใช่นะครับ คือ speed ที่ผมหมายถึงคือเร็ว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 นะฮะ บินบิน อย่าลง อย่าลงนะ บินบินบิน บินขึ้นบินขึ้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 น จะจะลงน้ำแล้ว เรียบร้อยลงน้ำแล้วบินขึ้น อะไรเนี่ย เออทำไมลงน้ำแล้วบินขึ้น What เอองงเลย งงเป็นไก่ตาเอ๋อ ปิ้ว อ่ะแล้วหายตัว ปิ้ว ปิ้ว ยิงโดนเรือ ปิ้ว ปิ้ว เอาไม่โดน ปิ้ว ระเบิด ปิ้วแล้ว ปิ้วเอาไม่ได้แล้ว คือแบบพูดตามตรงนะที่โลกสองกับโลกสามอ่ะ บอลโหดสุดสุดเลย ต้องทรต้องทรมานมากมากเลย คือแบบโคตรโคตรอ่ะ คือจะฟาร์มเวลไปทำเพื่ออะไร เออ แบบ ขี้เกียจฟาร์มอ่ะเออ บางคนขี้เกียจฟาร์ม ปิ้ว เอเอ โอ้เก็บตังก่อน เก็บตังไม่ได้ตีตีอ่ะงั้นก็ตีไปตีตี ตีไปเต็มท่าเลย ตีตีโอ้ฉีดเจ็บมากเลย โอม แล้วก็บอม เออ มันยังไม่มาโอเคงั้นก็รีบเก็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 บ คือคือคือเกิดคือคือเกิดคือ คือ อเบล่า เซอร์ไพรส์ มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เอาเอาเอาเข้ามาดิ โบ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  โอ้จะตุยละจะตุยละ อึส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 โอ้เช่แตก เร็วเร็วเร็วแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่างเร็วเร็ว เร็ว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  เรียบร้อยรีเลือดแล้ว น้อยเอ็งการรีเลือดเหรอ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  อ๋อลืมไปข้างบนนี้จะตีได้อยู่นะ จำ จะตีไม่ได้ดิ มาตรงนี้มา จึ๊ด จึ๊ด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 ยี่ ตีแบบสบายสบาย แต่มันใช้ได้แค่ skill แหละนะ โป้มชึกชึก ยังก็มอม อ๊บกระโดดหนีกระโดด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  เพื่อความยุติธรรม เพื่อความยุติธรรมแล้วหนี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  แล้วจะตีไปทำเพื่ออะไรเนาะ ชึกชึกแล้วตีตีตีแล้ว ปิ้งบอม เฮ้ยหนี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 หลบกระสุนหลบ นี่หลบได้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  หลบ skill ได้หลบ skill ได้เกือบทุก skill ปุ้มชึกชึกครับ ปุ้ม เออจะตายจะตายจะตายไม่ เร็วเร็วเร็วมันจะตายแล้ว เร็ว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  ขึ้นล่างก่อนขึ้นล่างขึ้นล่างเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  มันจะฟื้นฟูแล้ว ไม่ น้อยแน่ เอ็งจะฟื้นฟูพลังเหรอ อุตส่าห์อุตส่าห์ตีมาตั้งหลายปีกว่าเอ็งจะเอ็งใกล้ตุยแล้วเอ็งนี่ เสียค่าหัวฟรีด้วย ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม เยี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย กล้าทำให้ฉันใช้ skill ไม่ได้เหรอ เจ้าขี้กระตาก อย่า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 โอ้ขี้แตก โอ้จะเอาจริงแล้วนะ จะเอาจริงแล้วนะ ได้เวลาเอาจริงแล้ว เลือดเพิ่มมา ย่อ อ๋อ มาเลย จึกจึกจึกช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 ึกแล้วก็บอมบอม แล้วบอม แล้วหนี มาตรงนี้ หนีให้มันลงมา เออให้มันลงมา แล้วมาตีมันตรงนี้ ได้ไหม อ้าน่ากลัวจังเลย เออจึกจึกจึกชึกชึกชึก โอ้ แต่มันก็โดน skill ของมันอยู่ดีอ่ะ ชึก ชึกชึกชึก แต่เราทำ skill อะไรใส่มันไม่ได้หรอก ชึก โอ้ ทำได้แค่โอ้ จะตุยละ วิ่งอย่างเดียวแล้วตอนนี้ วิ่งแน่ นะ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 รอเลือดเพิ่มก่อนเลือดฟื้นฟูเร็วเร็วเข้า รอก่อนรอต้องรอ อย่าอย่าอย่า ยังดีนะ ยังดีนะ ที่เรานั้นฉลาดพอแล้ว เยอะเยอะเยอะโอ้ทำไมมันใช้ skill reload skill โคตรเร็ว ทำไมผู้เล่นมันโหลดช้าจริงโอ้ชินตุยละจะตุยละจะตุยละ อย่ากันดึกเออโยจะตุยแล้วตุยจะตุย วิ่ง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  สุดชีวิต พอมันมันมันหยุดใช่ไหมแล้วจะตบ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 แล้วก็ใช้ skill ก็หนี ซัมบูส เดี๋ยวเราเลือดเราหนึ่งถึงหนึ่งพันก่อน ถึงหนึ่งเคยัง เยอะเยอะเยอะ เรียบร้อย ไม่มีอะไร drop เลยอ่ะโอ้ เออ ไม่มีอะไร drop เลยซิง ซิง เนี่ยเนี่ยมันก็มีโค้ดให้ด้วย ร้านค้าโอ้โห ผลเวนอมฮะขายทีเล็กขาฮะ โอ้โหโคตรแพงอ่ะ แต่ละผลน่ะ ดู พระตั้งหนึ่งพันแน่โอ้ย ซาวโหโอ้โหแต่ละผล โอ้โว้ยโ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 ย โอ้โหแพงเกิน ขิเนเน่ก็สี่พันฮะ โวโวโว คุ้มค่าที่สุด ยอดนิยม โอ้โหแต่ละอย่างอะทุกคน แต่ผมอยากอยากได้นะเปลี่ยนละ แล้วอยากได้ที่หาผลอะเออ นึกว่ามีคนเอาเรือผมไปซะแล้ว โอ้ มันทำไมเซ็งอ่ะเอองั้นเดี๋ยวผมจะลอง ลองไปดูนะว่าเจ้ามันจะเกิดปะเรือผีอ่ะเออ มาลองดูกัน จะลองดูกันเนี่ยอันนี้ในกลุ่มโจรสลัดผมนะ มีโคตรเยอะเลยแต่ละคนค่าหัวเนี่ย รวมโอ้โหสามล้านเลย หืม แต่ละคน ดูเนี่ยตารางอันดับเลย โบม โบมโบม อ่ะเราขับเรือมาไกลๆแล้วนะ นี่ผมลองขับเรือมาไกลๆดูนะฮะว่ามันจะได้อะไรไหม เพราะดาบเรนโกคุอ่ะโคตรหาโคตรยากอ่ะ หายากมาก อันนั้นผมลองอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆยิงปืนใหญ่ อ่ะ คลิก โบม เมื่อไหร่เรือผีมันจะเกิดขึ้นน่ะ รอเรือผีปรากฏอยู่ เออ ไปที่เกาะนั้นกันดีกว่า น่ะเกาะด้านหน้าเราอะเห็นไหม ใครเห็นบ้าง ผมเห็น โอ้โอเคเกาะนั้นจำได้เลย ไปไกลมาก ใช้แสงอะบินไปตั้งนานอะ โอ้นี่ไงมาละมาละ มาฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วฟาร์มแล้ว ต้องใช้ skill เท่านั้นหรือ เฮ้ยน้อยแน่ ใช้ skill เท่านั้นงั้นหรือ โอ้แตกโอ้ โอ้ผมเผลอใช้ผิด skill ไม่ โอ้ดูดิทุกคนผมจะใช้ผิดผมเผลอใช้ผิด skill อะ ตุยเลย อ่ะลองมามาดูสิว่าจะมีใคร trade ไหม มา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  trade เถอะ trade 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 มีใคร trade ไหม มามา trade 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 เอาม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 า ตึ๊ดตึ๊ดมีแล้ว แสงมีแล้วมีแล้วอู้วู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  วู วูวูวู อืม โอ้อดได้เลยผลพระ อยากได้พระ อยากเทรดได้พระต้องลองไปหาสุ่มดูอ่ะ แต่กว่ามันจะได้พระเนี่ยโคตรยากเลยนะทุกคน แล้วเมื่อกี้เรือผีมา เสียดายจังเลย โอ้โคตรเสียดายอ่ะ ตีไป ตีไปแต่ไม่ได้อะไรเลย แปลก ผมมาเก็บกล่องสมบัติเผื่อได้อันนี้ที่อัญเชิญหนวดดำ ย่อย่อจะได้ลองดูซิว่า ว่าว่าผม ว่าผมจะได้ได้นี่ของหนวดดำไหมผ้าคลุม เพราะผมเคยอันนี้แล้วนะเคยสุ่มได้ ผมก็เลยจึงรู้ส่วนใหญ่เป็นหีบสมบัติสีทองอะทุกคน เนี่ยสีทองเนี่ย ที่ที่ผมเจออะ โอ้ยแต่ผมโคตรแค้นเลย เรือผีนี่ ไปจัดการบอสไดมอนด์แล้ว teleport สามสองหนึ่ง ศูนย์ไป โอ้โหโวโอเค ลอง trade ดู แม็กมายังไม่มี แสงยังไม่มี ฟาลคอนมีโอ้ โว้โว้โว้เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ เสียเลยอ่ะ โอ้เมื่อกี้เขาสัตว์ ผมนึกว่าผมจะได้ผลเสือแล้วซะอีก เยอะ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  บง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 ชิกชิกบงชิกชิกบงบงบงปีนนั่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 นปีนนับปีน ไม่มีใครสามารถเข้าเกตตูได้ประตูคือพี่หน่วงเอ้ยเอ้ยผมไม่ใช่พี่หน่วงฮะผมคือนาวะอียอ อียอ ยอยอยออียอ เฮ้ย ตึ๊ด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  แล้วโอ้มชึกชึก แล้วก็บอมชึกชึกแล้วบอม มาดิมาดิมาดิ โอ้มชึกชึกก็บอมบอมบอม ชึกชึกบอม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  อ๋อไปเกิดนั่นไปเกิดนั่นละ เออ เนี่ย อยู่นี่เอง เฮ้ย ย่า โย่ เรียบร้อย drop drop มัน drop เออดาบอันนี้โอ้ โห ได้ตังมาเลย อ่ะงั้นทุกคนงั้นผมก็ต้องปิดคลิปโดยเท่านี้ด้วยครับ แต่ครั้งนี้ผมแบบหาอะไรทำไม่ค่อยได้เลยนะฮะ เมียนใครที่ที่อยากช่วยผม ผมทำพระตื่นก็ ก็สมัครสมาชิกนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะได้เล่นกับผมนะฮะแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพ่อลูกแคทเกมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย